พ่อสดใส บุญร่วมใจสร้างกัน มา แหล่งน้ำก็งามตาเลี้ยงชาวประชามาช้านานสถานีพ้นโจทย์ทางรถไฟผ่านการใช้ ตำรวจอยู่สถานีเจ้าหน้าที่ปกป้องภัยบ้านแฮดมีน้ำใจเชิญแวะไหว้ กราบขอพรเชิญแวะไหว้ กราบขอพร โอ้เอ๋ยโอ้โอ้โอ้ พญาแฮดศักดิ์สิทธิ์นี่เอ๋ย โอ้โอ้โอ้น้องโอ้โอ้โอ้น้องโอ้โอ้โอ้น้องโอ้น้องโอ้
เอาให้อยู่ประมาณ
ละน้อง
มีจอๆกันสักหน่อยเออยกขึ้นสักหน่อย
ถึงวัน และเวลาลูกหลานมากราบขอพรลูกถึงลูกวิงวอนมาอ่อนซ้อนวิงวอนหา
แม่อ่อนห่างไป โอเค
ลูกหลานไกลและไกล
เออก่อนนะ
ก็หลั่งไหล
เนี่ยดูแม่นกเนี่ย
พึ่งบุญญา
เออ
ลูกหลานร่วมกันมา
สวยค่ะ
รำบวงสรวงอ่อนซ้อนหลาย
สวยค่ะสวย
ได้รำถวายขอพร มันเฮียนเป็นแดนสวรรค์มันเฮียนเป็นแดนสวรรค์มีความสำคัญในอดีตผ่านมา หนองกุดแคนนั้นงามสะดุดตาหนองกุดแคนนั้นงามสะดุดตาหล่อเลี้ยงชาวประชาอุดมสมบูรณ์ความสุขเพิ่มพูนเกื้อกูลกันมาความสุขเพิ่มพูนเกื้อกูลกันมา มีบุญงานประจำปีมีบุญงานประจำปีบ้านแฮดเฮามีบวงสรวงปู่ตาจุดบั้งไฟเสียงทายนางมาจุดบั้งไฟเสียงทายนางมาพ่อพระยาขุนศึกยิ่งใหญ่เป็นศูนย์รวมใจของชาวประชาเป็นศูนย์รวมใจของชาวประชา เชิญมาเชิญมาพี่น้องมาร่วมปรองดองฮักกันมันแก่นคือจังข้าวเหนียวปั้นให้แน่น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 โอ้ยแน่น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 ฮักกันมันแก่นคุณเด้อท่านฮักกันมันแก่นคุณเด้อท่าน เป็นกลอนสนับสนุนเป็นกลอนสนับสนุนให้ความสมบูรณ์ในถิ่นอีสานมันแห่ นี้เป็นเมืองงามบ้านแฮดนี้เป็นเมืองงามวัดวาอารามเจริญรุ่งเรืองน้ำลึกกระเดื่องทั่วแคว้นแดนไกลน้ำลึกกระเดื่องทั่วแคว้นแดนไกล ไปเคยไป หูอยู่เมืองบ่รู้พูดกันเรียบง่ายถนนสายหลักแล่นผ่านสู่กำสู่กำไปสู่กำสู่กำไปทางที่แม่นอีสานมีมานานมิตรภาพที่แล่นออกกะทิแล่นไปกะทองเบาอีสานโอ๊ยละน้องของน้อง ของน้องไอ้ของน้องของน้องเอ้ยละน้องแม่นที่เขา ว่าโอ้เศร้าเขตนี้เมืองงามในแดนสยามมีอยู่อำเภอเดียว จังหวัดขอนแก่นดินแดนคนเคยเที่ยว จังหวัดขอนแก่นดินแดนคนเคยเที่ยวก่อนที่ไปเที่ยวเดียวให้เชิญชมกันก่อนเด้อ สายสัมพันธ์ของพี่น้องปวงประชาร่วมพัฒนาให้บ้านแฮดศรีวิไล เทศบาลบ้านแฮดเดี๋ยวนี้ดังไกล เทศบาลบ้านแฮดเดี๋ยวนี้ดังไกลปลูกผักกาดหัวใหญ่ๆส่งไปไกลถึงต่างแดน โครงการหนึ่งคลองสองเลนโครงการดีเด่นร่วมพัฒนาก้าวไกล หัวผักกาดบักม่วงพร้อมเขาให้ หัวผักกาดบักม่วงพร้อมเขาให้นายกผู้นำดีใจหลายปวงประชาชื่นบาน ว่าโอ้เศร้าเขตนี้เมืองงามในแดนสยามมีอยู่อำเภอเดียว จังหวัดขอนแก่นดินแดนคนเคยเที่ยว จังหวัดขอนแก่นดินแดนคนเคยเที่ยวก่อนที่ไปเที่ยวเดียวให้เชิญชมกันก่อนเด้อ สายสัมพันธ์ของพี่น้องปวงประชาร่วมพัฒนาให้บ้านแฮดศรีวิไล เทศบาลบ้านแฮดเดี๋ยวนี้ดังไกล เทศบาลบ้านแฮดเดี๋ยวนี้ดังไกลปลูกผักกาดหัวใหญ่ๆส่งไปไกลถึงต่างแดน โครงการหนึ่งคลองสองเล โครงการดีเด่นร่วมพัฒนาก้าวไกล หัวผักกาดบักม่วงพร้อมเขาให้ หัวผักกาดบักม่วงพร้อมเขาให้นายกผู้นำดีใจหลายปวงประชาชื่นบานนายกผู้นำดีใจหลายปวงประชาชื่นบาน
ต่อ
ต่อ
เลย
ต่อเลยค่ะต่อเลย
พ่อกระเทินมาติ
ต่อให้มันจบเลย ฮะ ต่อให้มันจบเพลง
สวัสดีค่ะ
บ่ได้แล้วถ้าเปิดมันเริ่มเก่าเนาะ
สวัสดีค่ะก็ซ้อมรำกันอยู่ค่ะ ซ้อมรำ
เพราะว่าเขาช้าไปแล้ว ช้าไปแล้วก่อนหัวใจย้วย
นอนหลับฝันดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เจอกันนัดหมายวันที่ 7:30ตามที่เขาได้นัดหมายไว้เนาะ
วันที่14
14นะคะ
14
7:30ที่ซีเจหรือ
วันที่ 14 7 โมงครึ่ง
ซีเจเนาะ ที่ซีเจ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวฟังการแต่งกายวันจันทร์ตอน วันที่14วันที่14วันจันทร์ วันจันทร์ 14ตอนเช้า เสื้อเหลือง
เสือเหลืองเสือเหลืองค่ะเข้ามาเนาะสบายเข้ามา
ผ้าถุง
ดอกคูณดอกคูณ
บัดนี้เฮาก็สิมีสินที่มากู้ให้ทุกคนเนาะก็ใส่คือกันสินสีฟ้า ผ้าขาวมาผ้าสบาย ดอกคูณ ใส่มูใส่ชุดมูเขามันค่อยบ่ฮ้อนเสื้อเหลืองใส่ชุด
โอเคค่ะ ดอกคูณเป็นหลัก จ้ะ
สินมากู้ให้เฮา ดอกคูณจ้ะ
15ใส่ดอกคูณดอกคูณ
ใส่ดอกคูณเลย
ค่ะ
งานไปกูมันต้องเป็นงานไป
เพราะว่าคนที่ไปแห่ดอกไม้เพิ่นก็จะเอาดอกคูณมาแห่
แห่ดอกคูณ
จ้า
น้องหญิงจ๋าโอเค
ค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะแม่นะ
แก้ว เดี๋ยวสิเฮ็ดจังไดเนาะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวสิเอาอันเดี๋ยวสิออกอันนี้ เดี๋ยวสิออกจากไลฟ์สดเฮ็ดจังได
สีม่วงที่แก่นั่งยืนเด้อนั่งใส่ เพิ่นรู้เรื่องไปแบบนี้เพิ่นรู้เรื่องไป เพิ่นรู้เรื่องไปการแต่งกาย